โอเคครับเพื่อนๆ คลิปนี้จะเป็นการ เดินทางผ่านเส้นทางที่ไม่ค่อยมีใครผ่านนะครับผม เป็นเส้นทางที่ผ่าน ภูเขานะครับ จะมีความมืด ข้างๆทางก็จะเป็นป่าเขานะครับ เส้นทางนี้ไม่ค่อยมีใครผ่านช่วงกลางคืนนะครับผม ก็มาดูกันว่า จะเป็นยังไงนะครับ เส้นทางนี้ก็จะมีเรื่องราวนะครับ เรื่องราวจากที่ผมรู้มาพอสังเขปนะครับ ก็ จะมีเรื่องราวมีประวัติ ตามเส้นทางนี้นะ คือ คนส่วนน้อยนะครับ ที่เขาจะ เดินทางผ่านเส้นทางนี้ตอนกลางคืนนะแต่ก็มีไฟอยู่นะ ก็ไม่เท่าไหร่
ใส่เกียร์สุดท้ายก็ไม่ขึ้นวืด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 
ไปเรื่อยครับ โอ้ผมก็คิดว่า มันมืดโอ้เขามีไฟตลอดทางมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น เส้นทางนี้ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นครับ ตอนแรกผมก็คิดว่ามันมืดเลย มีไฟอยู่ ผมจะไม่บอกสถานที่นะครับ ว่ามันเป็นเส้นทางแถวไหนนะก็มาขี่รถดูครับจริงๆแล้วคลิปเนี้ยผมไม่ได้อยากมาทำเลยนะ ผมบอกตรงเลยผมเป็นคนกลัวผี ผมเป็นคนกลัวผีแล้วผมไม่ได้อยากทำคลิปแนวแบบนี้หรอกท้าทายสิ่ง เหนือธรรมชาติสิ่งลึกลับอะไรแบบนี้ผมไม่ค่อยชอบหรอกครับ แต่ก็มี คนรอบข้างนะครับเขา อยากบอกว่ามึงก็ลองไปทำคลิปแนวนี้ดูบ้างเผื่อมีคนอยากดูคือผมบอกเลยอยากดูก็เรื่องของเขาแต่ผมอ่ะกลัว แต่ก็ต้องมาทำจริงๆนี่อาจจะทำแค่คลิปนี้คลิปเดียวแหละแต่ผมไม่รู้ว่าผมจะไปทำแนวอื่นอีกไหม แต่ถ้าเกิดมีคนดูเยอะก็ไม่แน่นะเขาชอบ ไก่ที่เรากลัวเนี่ย มันจะเอายังไงต้องเลือกไงระหว่างคนชอบดูกับเรากลัวใช่ไหม แต่จริงๆเส้นทางก็ไม่เท่าไหร่นะ แต่มันเปลี่ยวใช่ไหมไม่ค่อยมีใครขี่ผ่านนะครับตามทางก็จะมีศาลพระภูมิที่เขาเอามาทิ้งนะคือผมก็เนี่ย ผมอยากรู้จริงๆเลยทำไมต้องเอาไอ้ศาลพระภูมิเก่าๆมาทิ้งตามข้างทางนี้ด้วย พอมาทิ้งปุ๊บแม่งจากถนนธรรมชาติจากถนนน่าขี่น่ะ มันกลายเป็นถนนน่ากลัวไปเลยอ่ะ อ้าวไฟหมดแค่นี้เหรอ
เริ่มจะหมดไฟแล้ว
ไม่ค่อยมีใครขี่ผ่านจริงๆเหรอเห็นไหม ไฟหมดแค่นี้เหรอวะ ไม่จริงนะ
ใช่แล้วครับถูกต้องแล้วครับ
เออเอาไปเรื่อยๆพี่ทุน งบหมดทั้งนั้น งบไฟหมดทั้งนั้น เออมาตรงนี้แม่งอย่างน่ากลัวเลย อ๋อมีไฟอยู่ เอ้ยเราก็คิดไปเอง
แต่ก็ ถ้าใครจะอยากมาแบบตื่นเต้นอย่างนี้ ขอร้องนะครับอย่ามาตอนฝนตกครับ
โอ้โห
มันเสี่ยง
เพราะว่ามันเป็นทางชันใช่ไหมขึ้นเขาแล้วมัน
ใช่กลัวมันลื่น
มันทางชัน
กลัวมันลื่นอันนี้ รถมันเบรกอัตโนมัติ
ช้าๆช้าๆเราผ่านเส้นทางแรกไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปเส้นทางที่สองเลี้ยวขวาไปเลยพี่